สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามาดูรถวีโก้4ประตูครับ จะ test <coughs> ความดัง ใน step ที่ว่า ถ้าเราเปิดเพลง ฟังเล่นๆ เพลงลูกทุ่งใช้งานปกติเนี่ย ความดังจะได้อยู่เท่าไหร่ เท่ากับวัด test tone หรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันไม่เท่านะครับ มันจะต้องลดลงอยู่แล้ว ทีนี้ว่าบางคนก็จะถามว่า ถ้า ตู้เนี่ยมันควรจะต้อง ทำกี่เฮิร์ตซ์ ดีที่สุดจะต้องกี่เฮิร์ตซ์อะไรเงี้ย มันอยู่ขึ้นอยู่กับเพลงที่เราจะใช้ครับ ถ้าเราใช้เพลงไทยลูกทุ่งเพลงแดนซ์พวกเนี้ย ความถี่ก็จะอยู่ประมาณ <coughs> 60 ถึง 80 ครับประมาณนี้คือต้องทำตู้ให้ได้ทำงานในช่วงนี้ครับมันก็ จะดีเปิดเพลงไหนมันก็จะเด่น แต่ถ้าเป็นเพลงสากลเพลงฮิปฮอปเนี่ย เขาจะทำงานอยู่ประมาณช่วง 50 ไม่เกิน 55 ก็แล้วก็ต่ำลงครับ ซึ่งคนไทยจะไม่ได้ใช้เพลงพวกนี้ยกเว้นรถคันนั้นๆเขา ฟังเพลงฮิปฮอปนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูถ้าเปิดลูกทุ่งใช้งานฟังเล่นๆเนี่ย มันจะดังสักกี่ dB ครับอันนี้ไม่ได้วัดที่ test tone นะครับ คือวัดเป็นเพลงเลยครับ โอเคลองฟังดู งานเข้า USB หลวม แรงจัด เออ เอาเครื่องเล่นน็อกไปเลย <laughs> อะไรวะ โอเคนะครับไอ้แถวบนเนี่ยถ้าเกิดย้อนไปดูนะครับแถวบนนี่คือจะเป็นความดังแบบ real time ก็คือที่เราเปิดอยู่เนี่ยมันไม่ไอ้ส่วนไอ้ตัวเลขที่ค้างอยู่เนี่ยมันเป็นความดังสูงสุดนะครับ คือสูงสุดเท่าที่เพลงอันนั้นทำได้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นเปิดเป็นวัดแบบ real time ก็คือเบสมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะมันก็จะสูงมั่งต่ำมั่งนะฮะ แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยเวลาเราเปิดฟังเล่นๆเนี่ยถัวเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก ของรถคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ140นะครับเพราะว่าอันนี้ ที่ตัวเลขมันสูงขนาดนี้คันนี้ไม่ได้ติดเครื่องนะครับคันนี้ใช้ switching นะครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนไดแล้วก็แบตยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ switching จะเป็น100 แอมป์แท้นะครับก็ตัวนี้จะปล่อยกระแสอยู่ที่ ตัวนี้มันจะเป็น switching ก็คือถ้าดูจากตัวเลขนะครับก็คือว่าถ้าเมื่อไรที่ใช้งานมันจะออกมาเป็นแอมป์ตอนนี้มันไม่ได้จ่ายไฟเลยนะครับ ส่วนโวลต์เนี่ยตั้งอยู่ที่ 14.8 แต่ไม่ได้ชาร์จอะไรออกมาเมื่อไรที่มีการกระชากอะ switching ตัวนี้มันจะจ่ายไฟออกมานะฮะ ถามว่าถ้าติดเครื่องเปิดเพลงฟรีเครื่องเนี่ยมันจะได้ dB เท่านี้มันไม่ได้นะครับ ก็จะไม่ถึงเพราะว่า ไดไม่ได้เปลี่ยนรถคันนี้ไดจะรถ คันนี้ไฟจะชาร์จน้อยอยู่ รอบหน้าน่าจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าติดเครื่องได้แค่ 13.2 เอง ปกติมันจะต้องได้สัก 14 ขั้นต่ำนะครับ โอเค มาดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนแผงประตูมีคนถามมาเยอะว่าไอ้ทำแผงประตูแล้วมันจะยื่นมันจะติดเบาะไหมไอ้ตัวนี้จะหมุนได้ไหมนะฮะไอ้ตัวนี้นะฮะ ดูแนวก่อนนะ ตัวนี้แผงลำโพงผมจะหมุบเข้าไปข้างในนะฮะ เวลาใช้งานมันจะไม่ติดหรอก ขึ้นลงสะดวกครับ ก็ power amp sub ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ